มาย้อนย้อนนิดนึงโอ้เดี๋ยวนะมึงน้ำตาไหลวะตลกมากเลยอ่ะ
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนข้างบ้านค่ะ
น่ารักไม่ไหว
WxY อี พี สามค่ะ
ฉันจะเอาวันนี้แหละฉันจะเอาคัดนี้แหละอ่ะโอเควันนี้ WxY อี พี สามแล้วนะคะเราค่อยๆตามมาเนาะ
หยิ่นวอร์ออกเดทเติมความหวานฉันฉันได้ข่าวว่าคือทุกทุก อี พี
คืออะไร
ออกเดทไง ใช่ไหมมันเหมือนน่ะ
เขาไปเดทกันงี้เหรอ
ไม่รู้มันเหมือน
เดทแบบป่วงๆเงี้ยเหรอ
เออ เพราะ character เขาเป็นอย่างนั้นเนาะ
แต่ โอ้แต่แต่เขา เขาเป็นคู่จิ้นที่ทำให้เราหัวเราะอะ
อืม
เหมือนเหมือนเราก็มาดูรายการรายการทีวีรายการอะไรที่แบบมัน comedy อ่ะเออมันน่ารักก็คลายเครียดไปนะคะก็น่ารักนะน้องคู่นี้แล้วก็เธอจะเมาส์ล่าสุดจ้า
อืม
น้องวอจ้ามาเที่ยวเชียงรายจ้ามาเที่ยวเชียงรายจ้า
ล่าสุดนี่วันที่ก็คือช่วงนี้
ล่าสุด ก็คือช่วง
สิ้นเดือน
อ่ะปลายเดือนมีนาเนาะก็เราไม่รู้ว่าคลิปที่เราเนี่ยถ่ายเนี่ยจะได้ออกวันไหนตอนแรกไม่รู้เลยแล้วก็ไปเห็นในเทรนด์ทวิตเตอร์ก็คือแบบว่าไม่ต้องห่วงผมผมอยู่ได้อะไรของของของยินเอ้ยของวอของยินน่ะถูกละเออก็ประมาณว่าแก๊งวอก็ไปเที่ยวแล้วก็ทิ้งหยินไว้อะไรอย่างนี้แหละเออแล้วหยินก็ลง story แหละว่าไม่ต้องห่วงผมผมสบายอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลยไปตามดูในทวิตเตอร์อ้าวน้องมาเชียงรายว่ะเห็นรูปที่น้องลงก็คือแถวแถวบ้านเรานี่แหละที่มาอ่าบ้านดอยดินแดงใช่ไหมชื่อดอยดินแดงใช่ไหมที่แบบมาปั้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยนะแต่ไม่ได้เจอน้องนะ อ่าโอเคหวังว่าน้องจะมาเที่ยวแบบสนุกสนานมาพักผ่อนเต็มที่นะคะ อากาศไม่ดีเลยค่ะเชียงรายน้องไม่ได้มาเจออากาศหนาวหรือดีแน่นอนเพราะว่าช่วงนี้หมอกควันเยอะมากเนาะพี่เฟิร์นเนาะแบบหายใจแย่มากทุกวัน
แดงทุกวันแดงทุกวัน
ทุกวันทุกวันแล้วก็เหมือนจะแย่ขึ้นทุกวันทุกวัน
สิ้นหวังปะไปเถอะ
อ่ะโอเคเพื่อนๆก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะมีแมลงบินผ่านหน้ากล้องไปแล้วอ่ะโอเคไปดู WxY อี พี สามกันเลยค่ะ ก็ต้องเป็นสัญลักษณ์ของเขาแหละเนาะมีหมีมีลิงมีหมู
Every night in my dream I see you
เพลงน่ากอดซะเหลือเกิน
เฮ้ย
I feel
ผมพร้อมที่จะ วาดรูปโป๊คุณเลยครับ
ไม่ไม่ธรรมดาที่ไหนอะ
เชิญเชิญเข้าไปนอนครับ
อ่ะได้ดีครับ
แจ็คเหมือนกันนะจะเป็น
ไม่อย่าทำ
เอาดิเอาดิถอดเอาดิ
เยี่ยม
เฮ้ย
เสร็จหรือยัง กูเมื่อยแล้วเนี่ย
อีเด็กบ้า
เสร็จได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้เคียงเรียบร้อย
<laughs> มึงดูแบบว่า
เป็นไงครับผลงานของ
ว้าว แล้วทำไมมันมีสามสามขา ทำไมมันมีสาม
ก็ของจริงเป็นอย่างนั้นก็ของจริงเป็นอย่างนั้น
ไอ้สาวขาเลยกูคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลย
เฮ้ยอ๋อดูผิดดูผิด
แก
เอ๊ะมุมเมื่อแปลกๆ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ W X Y
Y ด้วยนะครับ
คุณตกใจทำไม
นั่นน่ะดิ
นั่นเลย
เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงแรมเข้าท่าริเวอร์เทลนะครับดูบรรยากาศก็คือเนี่ยครับ
อืม
เห็นท่าเรือแล้วก็แม่น้ำนะครับ
วันนี้มาทำอะไรกัน
นั่นน่ะสิฮะ
วันนี้นะครับเรามา
ได้ยินเสียงชัตเตอร์กลัวกล้องดับมาก
พามาเดทไงเออให้เมื่อแบบวิวดีขนาดนี้
อ่า
พามาเดทกันเลยเหรอวันนี้คืนนี้ต้องนอนที่นี่ด้วยกันเหรอ
ใครเป็นคนคิดเนี่ยบ้าเป็นเล่นคืนนี้มานอนด้วยกันปะเนี่ย คืนนี้มานอนด้วยกันปะเนี่ย
<laughs> อีเฟิร์สชอบแหละ หินมันดม
ปกตินอนด้วยกันไหม
มันก็มีนอนบ้างเป็นบางเวลาใช่แล้วแต่เหตุการณ์
ครับผม
อย่างเช่น
ก็ปกติ
แต่ตอนนี้ไม่มีใครปกติเลย
ทำไมคุณถึงแบบพาผมมาเดทที่บรรยากาศแบบนี้เนี่ย
เอ้าก็เพิ่มแบบว่าความบรรยากาศดีๆอยู่ด้วยกันแล้วแบบว่าเพิ่มอารมณ์ศิลป์ ที่เพราะว่าพามาเพราะว่ามันยังเปิดประเทศไม่ได้ไงเราไม่สามารถไปต่างประเทศได้อะไรเงี้ยก็มาเที่ยวในเมืองไทยเราก่อนถ้าเปิดแล้วอยากไปประเทศไหนครับ
อืม ผมอยากไปประเทศไทย
อุ้ยโอ้โห
โอ๊ย ทีมงานอ่ะยังเอาออกให้ดูอยู่อ่ะ เพื่อ
มาผมสั่งอาหารมาแล้วเรามากินไปด้วยคุยไปด้วยดีกว่า
ความวอเนาะ
ได้เลยจ้ะ
เรามารู้จักกันให้มากอีกนิดนึง
ปกติแล้วคือไปทำงานด้วยกันอะ นอนห้องเดียวกันหรือแยกห้อง
นอนห้องเดียวกันนะ
หยินนอนกลนไหม
กลครับกลครับ
กลยังไงทำเสียงให้หน่อย
มันจะเป็นแบบไล่แบบ ผมแก้ปัญหาโดยวิธีการแบบ
รอเขานอนคนดังเหรอ
ไม่อยากทำให้เขาแบบรู้ตัวว่าเขากลแล้วเขาจะ เสียความมั่นใจ ผมก็เลยเดินไป เปิดประตูแล้วก็ ปิดประตูดังปังปังปัง แล้วเขาก็จะตื่น แล้วผมก็กลับมานอนต่อ
แล้วเราก็จะใช้จังหวะนั้นรีบหลับ
ทำไมมึงชั่วจังวะแล้วเขามีอะไรที่แบบว่าเวลานอนด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแบบอยู่ห้องเดียวกันแล้วแบบ
ไม่มีเขานอนนิ่งมากเหมือนเด็กอ่ะ
อุ้ย
คือเขาหลับท่าไหนเขาตื่นเช้ามาท่านั้นเลยเอาผ้าห่มเข้ามาคลุม เช้ามาก็จะอยู่แบบเนี้ย
คุณเนี่ยเป็นคนหลับง่ายไหม
ก็ง่ายอยู่นะ
ส่วนใหญ่คุณน่ะฝันเรื่องอะไร
ไปถึงคุณ
ฝันนี่แทบแทบจะฝันทุกคืนเลยนะเออฝันฝันแบบไปเรื่อยมากอะ ฝันแบบปัญญาอ่อนอะ
แล้วมีผมในฝันบ้างปะ มีผมในฝันบ้างปะ
เฮ้ย ก็มีอยู่บ้างบางครั้งอะไรเงี้ยตื่นมาเปียกทุกทีเลย
จังหวะอะไรของมันวะ
กูขายแล้วนะกูขายให้แล้ว
ฉี่แตกกลัวในฝันไล่ทุกคืนนั่นแหละ
กูขายโมเมนต์ให้มึงแล้วนะ
ฉี่ทุกคืนเลยเวลาคุณฝันเนี่ยคุณเคยมีผมอยู่ในนั้นบ้างปะ
คุณพอใจกันยัง
มันก็มี
inner อะ
คนมันเจอกันทุกวันก็
มึงได้กันยังแคปนะ
มีนะ
โอ้ยพูดเรื่องฝันจนแบบเยอะแล้วเนี่ยเราไปหาอะไรสนุกสนุกทำบนเตียงกันดีกว่า
บ้า
ช้อนช้อน เดี๋ยวกัดลิ้น เดี๋ยวกัดลิ้น ทุกคนครับงั้นเราขอเวลาส่วนตัวของเราสองคนเนี่ยสักครู่หนึ่ง
พี่ยังไม่เห็นยิน
ครับผม
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าเราทำอะไรบนเตียง
กินเลย
ครับผม
บ้า
โอ้โหเหนียวอยู่นะ
มัน <laughs>
มีผมติดได้ไง
ไม่จงใจแปะว่ะนะ เปิด คืออะไร คุณต้องดูอะไรเนี่ย โอ๊ย บทจะดังก็ดัง ไม่เป็นไรดังไปเลยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไป ไปเพิ่มในคลิปเอา
จะบอกไม่บอกฮะฮะ
ทำอะไรกันอะ
นายหยิน
เนี่ย
ผลจากการ
ตลกมาก
ผลจากการต่อยกันเมื่อกี้ครับ
ต่อยกันเมื่อกี้
ต่อยแล้วได้ลูกเหรอ
มาไงวะ
เฮ้ยงั้นเรามาตั้งชื่อดีกว่า
ได้เอาเป็นชื่อแบบอินเตอร์นิดนึง
เอา เอาเป็น น้องน้ำ
อุ้ยบอกว่าอินเตอร์ก็จะ ต้องกรี๊ดอันนี้ งั้นเอาชื่อนี้ดีกว่า
ชื่ออะไรเดี๋ยวฮะ
Walter
เฮ้ยขออี
วอเตอร์อ๋อ
Wal
กรอบ
น้องน้ำวอเตอร์
Walter
อะไรติดอยู่ในลิ้นหรือเปล่าเดี๋ยวดูอ้าปากเลย
Wal
โอ้ยสายตา สายตาเมื่อกี้ดีมากเลยอ่ะ
แวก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 
ไม่จะดูว่าอะไรติดอยู่ในลิ้นหรือเปล่า
Walter
เรามาหาอะไรเล่นกันดีกว่า
ได้
ดับ เบิลยู เอ็กซ์ วาย ทั้งทีเล่นบ้างเถอะ
มาแข่งกันทุกที
ปวดกรามมาเลยเนี่ย
<laughs> มาซึ่งเกมคืออะไรครับ
เกมก็คือ
แทนแทนแทน
กระดังงู
ว้าว
ต่อยยิงฉุบกันก่อนนะคะ
ว่าใครจะได้เป็นคน
ว้าว
ว่าใครจะได้เป็นคนเริ่มนะคะ
เริ่ม
ครับผมกติกาก็จะเหมือนเกมบันไดงูเราทอยลูกเต๋าปุ๊บไปตกอยู่ตรงไหนแล้วมันมีโจทย์ให้ทำอะไรเราก็ต้องทำตาม quest นั้นๆนะครับจนใครที่ไปถึง
อ่า
finish ก่อนคนนั้นก็เป็นผู้ชนะไปครับผม
อืม
ครับผม
อ่ะมาหนึ่งสองสาม
ไอ้ห้าครับ เฮ้ย
เฮ้ย ขึ้นเลย
มันนี่เลยเหรอ
เออ
ลุกนั่งสามที่โดยเอาลาเนตวางไว้บนหัวห้ามทำหล่นทำหล่นกลับไปช่องเดิมสามทีโดยให้ลาเนตไม่หล่น
เออ
ครั้งที่หนึ่ง พลังลมปราณ อุ้ยดังกรอบ
เฮ้ยสุดเปล่า
สิ่งที่ทำให้มันหล่นคือมือนะเก่งมือตลอด
จบเกมนะพาไปหาหมอนะ
เอาเวีย
เอาก็เหมือนกันดิ
เชิญฮะ
หนึ่งสองสาม
สามครับผม มา
หนึ่งสองสาม ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นเพลงไก่ย่าง
เป็นจังหวะอะไรดีคะไก่ย่างเวอร์ชันคุณ
เอาเป็นไก่ย่างแบบ อี ดี เอ็ม
อัดร้องให้ได้นะ
ไก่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  ไก่ย่างตุ๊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 
เฮ้ยมันว่าจริง ฝึกร้องมาก่อนใช่ไหม
ไม่รู้ทำไมร้องได้อะแต่ว่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขอหัวเราะกัน
ไม่ไม่แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าในกระดานนั้นน่ะ หรือว่าต้องทำทุกอย่างให้คือทำทุกอย่างเป็นอยู่แล้วอะ
คืออะไม่ไม่รู้ว่าฝึกร้องมาก่อนไหมแต่ว่าวอลอะเขาจะเป็นคนที่ เขาเป็นศิลปินอะเขาจะแบบมีศิลปะในหัวใจเป็นชอบปั้นชอบเพลงเล่นดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเขาอาจจะร้องได้โดยที่ไม่ต้องคิดมากแต่อีกอีกคนหนึ่งอะก็บ้าจริง
เออ เต้นตามจังหวะเหรอ
ย้อนย้อนนิดนึงย้อนตั้งแต่กายกายกาย โอ้ยเดี๋ยวนะมึงน้ำตาไหลวะตลกมากเลยอะ
ร้องให้ได้นะ
ไก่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  ไก่ย่างตุ๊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  ยังไม่จบ ยังไม่ถูกเผาเลยเนี่ย ตุ๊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 เผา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 
รีบรีบผ่าน รีบรีบผ่านได้ไหมอะ
เหมือนกัน
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำตากูไหล โอ้ ไหลแบบไหลแบบจริงจังอะมึง
ไม่ไม่เคยเห็นใครร้องเพลงอย่างนี้เลยอะ เจ๋งอ่ะ
วอมันเก่งเนาะ
เจ๋งอ่ะ
น้ำตากูไหลแล้วขนตากูจะหลุดเว้ยว่าตาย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 
มามามา
ซุ่ม หนึ่งสองสามเฮ้ยบันไดป่ะเนี่ย
โอ้โหจะขึ้นคางบันได
ถ้าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแล้วหยิ่นกับวอเท่ากับเท่ากับหนึ่งไง
เท่ากับสามนี่ไง
ทำไมอ่ะ
กลายเป็นคนเดียวกันไง
ว้าย
กาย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 
รีบผ่านช่วงนี้ไปได้ไหมอ่ะกูไม่ไหวแล้วอ่ะ อุ้ยน่ารัก
อืมไม่อยากได้เลยไม่อยากนึกสภาพเลยว่า
หอมเนาะ
อ่ะถือว่าผ่าน หรือว่าคุณจะ หนึ่งสองสาม เผาฝั่งตรงข้ามหนึ่งเรื่อง
มาได้เวลาเผาเรื่องของคุณวรรณรัตน์หนึ่งเรื่องนะครับ
เออมาสิ
ทุกคนเคยรู้ไหมว่า บุคคลผู้นี้เนี่ยครับ เคยใส่กางเกงในตัวเดียวกับผมครับ
ว้าย
ก็กางเกงในมันเหมือนกันเลย สีเหมือนกันเลย สีเขียวขี้ม้า
แล้วเอาไปใส่ได้ไงอ่ะ
โอ้ยไม่รู้ ก็คือมันแบบมันจะเป็นกองกองๆรวมกัน
ตัวเดียวกัน
กงในใช่ไหมที่ซักแล้วอ่ะ
อืม
เออแล้วเอ๊ะของเราหรือเปล่านะ
แล้วเขาทวงคืนปะ
แล้ว
ถอดมาเลย
ไซส์
ถอดออกมาเดี๋ยวนี้
ถอดออกมา
ผมว่า
โอ้โหถ้าถอดก็ไม่เหลืออะไรแล้วระหว่างทำงาน
โอ้โห
แล้วเขาเห็นเหรอ เขาเห็นว่า
อุ้ยเออถอดไม่เท่าไหร่แต่ว่า
เขาเห็นได้ไง
เห็นได้ไงว่าบอใส่กางเกงในสีเขียวขี้ม้านั้น แปลว่า
เออ
เห็นว่าบอใส่อยู่เงี้ยว้ายว้ายมึงเหนือจินตนาการเหนือจินตนาการ
เออ
เหี้ยเฮ้ย อี พี นี้สูบวิญญาณมากอะ
สี่ห้าหก
ให้ให้ฝั่งตรงข้ามหัวเราะอะทำไม่ได้ถอยหลังสามช่อง ไป โอเคยัง
โอเคได้เกมนี้มึงต้องชนะ
มาตาผม
ถ้ามาลงที่ยี่สิบเก้าคือหานะ
เออ
เออ
เน้นหา อุ้ย
อ่ะสี่ หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยคุณโยนไปเลย สาม
หนึ่งสองแม่เอากลับมาเนี่ย
อะไรโดนอะไรอ่ะ
เนี่ย
ตัวเองสองจู
มาจุกสองจุก
จุกกรู
มาจุกสองจุกจุกกรูอะ
เล่นเว้ย
อ่ะสิใครจะชนะ
น่ารักจังอ่ะ
ทำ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 
เฮ้ย แล้ววันนี้เราก็ได้ผู้ชนะ
เป็นน้องวอ
ชนะอีกแล้วครับผม
เทเน็ต
ผมอะครับ เทเน็ตครับ
พี่เราเขาก็ชนะเหรอ
เทเน็ต โอเคดึกแล้ว
อืม
ง่วง งั้นผมขอส่งคุณเข้านอนก่อนดีกว่า
ได้ครับ ด้วยบทเพลงไก่ไก่ไก่ย่างถูกเผาอี
ได้ฮะ อี ดี เอ็ม
ดี เอ็ม
ให้กูออกไปใจไก่ย่าง
ไก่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 
อีดี เอ็ม
สักที โอ้โห อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยผมเปียก คุณหนาวป่ะครับ
สวยสวย
หนาวดิ
นี่เลยฮะลูกของเราเนี่ยมี
สวยเลยอ่ะ
ตัวช่วย
ไอ้ขาไม่เป็นไรนะคือขาหุ่มแล้วแต่ว่าตัวมันมันหนาว
เขาดูสนิทกับน้องแก
ไม่เป็นไรลูกเรา มี
ให้คุณทำลูกอย่างนั้นเลย
ผ้าห่ม
โอ้โห
อันดูได้
เฮ้ย
ทำได้ทำได้
ได้
เล่นด้วยหมดเลยเว้ย มันต้องขายตรงต้องขายกันละโหรู้จักหนังหน้าแล้วเนี่ย โอ้ยนอนดึกขนาดนี้โซมไหมเนี่ย
อย่าอย่ามาละมาละเข้าละ
ไม่ต้องนั่งหนักเลย
อุ้ยอะไรอะ
ลาเนต
ดึกๆขนาดนี้ไม่ว่าจะหนักขนาดไหนนี่เลยครับ
Sleeping Mask
Water Sleeping Mask สูตรใหม่ของ Laneige เขา
โอ้โห เฮ้ย ฟังจากชื่อแล้วเนี่ยมันมันช่วยมันต้องช่วยเยอะมากเลยมันช่วยอะไรอ่ะ
นี่เลยใช้มาสก์ก่อนนอนจะช่วยฟื้นฟูผิว
โอ้โห
ไอผิวที่เสียไปเนี่ยจะกลับมาแบบเปล่งปลั่ง
ว้าว มันจะมีครีมตัวไหนที่มันสามารถทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวนี้เอาอยู่
ผมไม่เชื่อคุณขายเกินไปแล้วคือ
อุ้ย ผมไม่เคยขายเลยจริงๆมันดีแบบซูเปอร์
คือมันจะมีครีมอะไรที่ทำอย่างนั้นได้เหรอ
Laneige Water Sleeping Mask สูตรใหม่คือตัวนี้เนี่ยนะเขาดีกว่า
จริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
สูตรเก่าตรงที่ทาไปปุ๊บเนี่ยบำรุงได้ลึกกว่าเดิม
เฮ้ย
อุ้ยพรุ่งนี้ตื่นมาคือแบบว่านุ่มกระตุดน้องวอเตอร์
เฮ้ย อะไรทำไมกูตลกอะไรขนาดเนี้ย
โอ้ โห
ไม่ต้องพูดแล้วทาเลย
ผมไม่เชื่อคุณหรอกอืมมันจะมีครีมที่ไหนที่ทำ
ไม่ต้องพูดแล้ว
หยุดพูด
มันจะมีครีม โอ้โห
ยังไม่ได้ทานเลยลูก
ชุ่มชื้นมากครับคุณโอ้โหผมเหมือน โอ้โหผมเชื่อคุณแล้ว มันไม่ มันมันคือของจริง
มาถึงตาผมแล้วคุณท้ายผมบ้างเดี๋ย
อ่าได้
เวอร์มาก
มันเข้าไปลึกไงมันเหมือนคุณจมลงไปในน้ำ โอ้โห
เกลียดความเกินจริง
สุดยอดมาก
ไม่เอาจริงๆ
ของมัน
คือไหนๆก็เกินแล้วไงก็เกินไปเลยทุกอย่างเลย
แค่ผมนอนกับคุณอะตื่นมาก็สดใสแล้วนะ
ขายของก็จะเกิน
อ๋อเรื่องนี้
แต่ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยใครอยากตื่นมาหน้าสดใสเพราะว่าคุณไม่มีพี่วองไง
อุ้ยหัวยุ่งน่ารักมากอ่ะ
ดังนั้นคุณเลยต้องใช้
โหกระดก
Laneige นะครับสำหรับใครที่อยากหน้าสดใสเนี่ยง่ายๆเลยครับเข้าที่
เออน่ารักอ่ะ ดูเรียวอ่ะไม่ต้องเซตอะไรบ้าง
ไลน์ แอด Laneige Chat and Shop นะครับสั่งซื้อเลยนะครับตัว Water Sleeping Mask สูตรใหม่ ถ้าเกิดซื้อในช่วงนี้เนี่ยรับไปเลยครับ น้อง Water
น้องวอเตอร์
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Laneige ด้วยนะครับที่ให้พวกเราได้มาเล่นเกมสนุกๆแล้วก็มอบความน่าใสให้เราสองคนนะ
นึกว่าโฆษณาอะไรโรงแรม
เออ
ครับ
โฆษณาอะไรนี่
แล้วก็อย่าลืมพบกับดับเบิลยู WxY นะครับ
นั่นนี่ตอนแรกก็นึกว่าที่พักเนาะ
รายการดีๆ คู่ช่อง Rookie Thailand นะครับ ในวันที่
อืม
สิบหก ทุกวันที่ สิบหก นะครับผม
สิบหก
หนึ่งด้วยหนึ่งด้วย
หนึ่งด้วย
หนึ่งกับสิบหก
วันหวยออกวันหวยออก
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับรายการคุณภาพคือดูแล้วแบบว่า
ฮายันวันที่ออนนะวันหวยออก
ดู
ไปดูไปดูไม่ไม่พูดเยอะ
อะแก พอพอกูพอ ไก่ย่าง อี ดี เอ็ม
ไม่ไหวอ่ะ
คือตอน
ไม่เคยดูคลิปอะไรแล้วฮา
อะไรนะตลกขนาดนี้
ในช่องนะ
เออเออ
ไม่เคยดูอะไรแล้วแบบ
ช่องเราเหรอหมายถึงช่องเราหรือช่องเขา
เออเมื่อกี้เกือบมันหลายนาทีอยู่นะ
เออเป็นอะเป็นคลิปที่ฮาที่เราเคยดูแล้วฮาที่สุดที่เรา
เออ
react แล้วมันรู้สึกว่าฮาที่สุด
ฮาออกมาจากใจอ่ะ
ฮาจริงๆแบบอะ
ฮาไม่ได้อวยไม่ได้อะไรอ่ะ
อย่างบางทีอะอย่างบางทีเราดูบางคลิปใช่ไหมเราหาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราหาตัวตนเขาว่าแบบว่าเรารู้ว่าจริงๆเขาไม่ไม่เคยทำแบบนี้นะอุ้ยเขาทำแล้วน่ารักตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้คือถึงไม่รู้จักมาดูอะมึงก็หากูบอกเลยแบบ
เออ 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 แล้วเป็นความสามารถพิเศษ
เออเก่งอะ แบบทำได้บอกให้ทำก็คือทำได้เลยแล้วก็ฉันอะในในจังหวะนั้นฉันรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะผ่านตรงนี้ไปอะกูจะตายแล้ว
อืม
<laughs> เมื่อไหร่จะผ่านแล้วคือมันตลกจนแบบโอ๊ย
พอแล้ว
สูบวิญญาณฉันว่าฉันหมดแล้วฉันเหนื่อยมากอะวะมันตลกอะมึงแล้วก็
พอแล้ว อุ้ยถ้าไทยอยู่ด้วยน่าจะสนุกอ่ะคนอย่างเงี้ย
เนาะ อยากทำงานด้วยอะอยากทำงานด้วยอะฉันคิดว่าสนุกอะ
ก็แค่คุยน่าจะสนุกอ่ะเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงานหน้างานหน้า ดีใจที่เลือกที่จะมาทำ react รายการเนี้ย
อืม
แล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่เจ็ดแปดแล้วมั้งประมาณนี้นะ
อืม อืม
อืมคลิปแรกที่เราดูอ่ะเราดูที่โจโจเนาะดูเพราะว่าฉันน่ะรู้จักโจโจ
อ๋อ
ฉันก็เลยอ่ะแล้วก็หยิ่นวอร์ด้วยความที่เขามาสายวายอ่ะเราลองมา react ช่องเราไหมอะไรอย่างเงี้ยพอดูแล้วคราวนี้อ้าวสนุกจ้าไปตั้งแต่
อืม
อี พี หนึ่งจ้าแล้วก็ฝากเพื่อนติดตาม อี พี ต่อๆไปของ WxY ด้วยนะคะโอเคสนุกสนานกันพอสมควรวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย